ก็เอาละฮะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LEGO The Lord of the Rings นะครับผม ใน part ที่ สิบเอ็ด แล้ว ไป ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตามรอยครับ เราต้องตามรอยเท่านั้น ไป let's go let's go เอาละ เมื่อเรากำลังเตรียมสงเตรียมทำสงครามกับใครก็ไม่รู้ เฮ้ย ตัว เฮ้ย เอ้ย จัดปะ ฮ่อ นี่อะเปล่า เอ้า ไม่ใช่ นี่อะไรอ่ะ ไม่ได้ เรียบร้อย ฆ่าเอง ฟับฟับฟับตู้ อืม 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 อ่าฮะ โอเค เหมือน จะให้เรา <laughs> ยิงโดนเลยวะ นี่ อุ๊ย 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 วันนี้ดิ เอาเป็นคนแค่ดีกว่า เก็บ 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 สวย ปึ๊บ จัดไป อืม รัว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  อะไรล่ะนะ เราต้องขึ้นไปบนกำแพงเหรอ สวยงาม ประกอบ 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 โอเค ตรงนี้ต่อ อ๋อ ประกอบไม่ได้ เฮ้ย อืม เอาละ สงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว จังหวะนี้ ให้ทำลายสะพาน เฮ้ย ทำไงวะ เฮ้ย ทำไง ฮัลโหล ฮัลโหล ชิบหายละ หมอทำลายกำแพงอะ What the โอ้ ทำลายนี้ <laughs> โอเค โอเค ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น อย่า อย่ามาใกล้ผม กว่าจะรู้ กว่าจะรู้ก็ สังเวยไปหนึ่งศพ อะไรเนี่ย เอ้ย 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 เอ้า มันเหลืออันหนึ่ง อันนี้เปล่า ต้องโยนไฟปะ เอ้า ฮัลโหล อ๋อฝั่งนี้ ใช่ปะ เอาแล้ว เอาแล้วครับท่านผู้ชม อืม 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 ผมว่านะ เนี่ย เป็นตัว อ๋อ โอ้โห เรียบร้อย สวยสดงดงาม อะไรอ่ะ โอ้ มันมาอีกแล้ว รอบนี้ <laughs> ทุบตั้งนานไม่พัง เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อืม มาดิ ก็มาดิครับ โอ้ย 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 อย่ารุนแรง อย่ารุนแรงเกิน โอ้ โอ้ย ตาย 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 อืม อืม โอ้ย ให้ตายเถอะ เอ้ย รวดเร็วทันใจ เฮีย อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ฮัลโหล อีกหนึ่ง ฮัลโหล ฝั่งนี้แน่นอน ฝั่งนี้แน่นอน นี่ไง เจอแล้ว อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ สวย โห มันเยอะจังอะ ท่านผู้ชมดูตรงด้านล่างครับผม อืม เอ้ย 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 ว่ามาเลยครับ ประกอบ ประกอบ เร็ว เร็วเลย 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 มาละ พวง ฟับ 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 เฟียบ ปุ่ม easy อะไรกันเนี่ย ไม่แก โอ้ my god ต้องได้โยนอ่ะ ผมบอกเลย ต้องมีการโยนขึ้น โยนนั้นเกิดขึ้น เฮ้ย โอ้ fuck เอ้า เดี๋ยว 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 เออ เฮ้ย เฮ้ย no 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 I no no โอ้ย อืม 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 ก็มาดิครับ ใจเย็น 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 มาละ ไป โอ้ย ชิบหายละ มาแล้ว ตาย โอ้โห แลกชีวิตนี้เพื่อชาติ จ่อโคจ่อจ่อจ่อ โจ ยังเหลือ ยังเหลือ เฮ้ย มานี่ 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 เร็ว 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 โอเค อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น เร็ว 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 เจาะ เรียบร้อย ชิบหายแล้วกำแพงระเบิด โอ้ my god ตีไปก่อน ไม่รู้คืออะไร เฮ้ย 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 อย่าเข้าข้างหลังดิ ไม่ชอบ ไม่ชอบ โอเค คืออะไร อ๋อ ประกอบ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนเหรอ ไม่รู้ครับ เราลองขึ้นไปดู เออเออโอเค อันนี้ต้อง อ่า คนนี้ นี่ โอเค เอาหู What the เอาไม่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 เมื่อกี้ไม่เกิดขึ้น เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปั๊ม ขึ้นมา มาแล้ว เพื่อนฝูง เอา เพื่อน เฮ้ย ฟอปั๊บ ฟอฟับ ตูม let's go let's go อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่พังไม่ได้ด้วย Oh god ไม่ได้ เอาละ โยน เฮ้ย เอาจริงดิ ไปเลยเพื่อนฝูง สวยงาม <laughs> อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ยี่ อู้ เอาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ แคะแล้วไงครับ แคะแล้วไง แคะแล้วก็สู้คน ไอ้เหี้ย ยี่เราตายแล้ว อะไรปะ ประกอบ ประกอบ <laughs> ง่ายอย่างนี้เลย อะไรด้านบนน่ะ อ้าวชีพแล้ว เอ้ย เอ้ยจอ อือ เดี๋ยว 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 ให้เราทำนี่อ่ะ ใจเย็น กำลังทำ กำลังทำ อ๋อ ขาด ขาดเศษ เอาแล้ว เอาแล้วครับ โอ้ เยอะ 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 มานี่ ปิ้ว โอเค ต้องทำอะไรอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เออ คือ ลงไปซะ เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว มันมา อย่า เฮ้ย เฮ้ย อย่า ชุลมุน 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 เออ อืม เรียบร้อย เฮ้ย ได้ละ ได้ละ ได้ตัวต่อแล้ว ตัวต่อ อย่าเข้าข้างหลังพี่ไม่ชอบ โอเค yeah easy ไปเลยครับจังหวะนี้ ปุ๊บ กรอบกรอบกรอบ เฮ้ย ผมว่า part นี้สนุกดี ผมว่า part นี้มันสนุกดี ฟับ ฟับ let's go เอาแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวอะไรเนี่ย อู้ มีแบบนี้ด้วย เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย โอ้โห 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 เอา เอา กระโดดได้ก็ไม่บอก พลาดไปเลยครับจังหวะนี้ เมื่อกี้ ผมพลาดไป ขออภัยด้วย ไอ้ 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 ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อีกอะตาย <laughs> จะมาละ อุ้ย โดด อืม โอ้ ดัก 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 โดด โดด แอะ แอะ โดด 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 มัน มันเดินให้เองอ่ะ โอ้ย เอ้ย เอาดิ เอาดิ ก็มาดิ ก็เอาละฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับ part ที่สิบเอ็ด ไว้มาเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ